สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports แม่ก็จัดการฉลองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเตะของเรอัลมาดริดก็เรียกว่าคาร์โลอันเชลติมาสไตล์เดิมเลยนะครับก็มาในรูปของการคาบซิก้านะครับแล้วก็ใส่แว่นดำ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะสามารถมีภาพนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหลังจากจบรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เอาตอนนี้ก็ฉลองแชมป์ลาลีก้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอครับว่าทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะสามารถทำให้เรอัลมาดริดจะฉลองแชมป์แบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่างานนั้นนี่ก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกานี่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บตัวนักเตะนะครับไม่เอาแล้วนะครับในบุนเดสลีกาเนี่ยตอนนี้มุ่งสมาธิมาที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆครับ การฉลองแชมป์ลาลีกาของเรอัลมาดริดสมัยที่สามสิบหกเนี่ยแม้ก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับขนาดจูดเบลลิงแฮมเนี่ยยังโชว์ skill นะครับพูดเป็นภาษาสเปนก็ พยายามที่จะฝึกพูดภาษาสเปนนะครับเขาออกมากล่าวขอบคุณครับเรากองเชียร์ทั้งหลายครับแล้วก็ความรักที่แสดงให้เห็นนะครับในฤดูกาลนี้ยังเหลืออีกหนึ่งบิ๊กเกมครับที่เวมบลีย์พวกเราจะสามารถเอาชนะได้ในเกมดังกล่าวลุยเรอัลมาดริด คาร์โลอันเชลตินี่ก็มักจะโดนสื่อต่อว่าอยู่บ่อยๆนะครับแฟนบอลบางครั้งก็ต่อว่าเขาไม่ค่อยจะพอใจครับกับแท็กติกของเขาในหลายเกมแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งนะครับนี่คือกุนซือที่พาทีมเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยครับสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติ อันนี้เรื่องของการฉลองแชมป์นี่ก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้เรอัลมาดริดก็มีการเตรียมตัวแล้วครับในช่วงของตลาดการซื้อขายรอบหน้าไม่ใช่รอบนี้นะตอนนี้มองข้ามช็อตไปแล้วครับเพราะว่ารอบนี้นี่เดี๋ยวก็จะได้ทางด้าน mbappe เข้าสู่ทีมนะครับตอนนี้เรอัลมาดริดนี่กำลังเริ่มมีการเข้าสู่กระบวนการพูดคุยกับฝั่งของทางด้านฟลอเรียนเวิร์สอันนี้ก็มาจากนักข่าวของทางด้านมาก้านะครับโคเซ่เฟลิกดิอาสบอกว่าเรอัลมาดริดนี่คือเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ก็คือฟลอเรียนเวิร์สนั่นเองนะครับนักเตะของทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ฟลอเรียนเวิร์สนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแหมเรอัลมาดริดก็มองว่าก็พอดีแหละนะครับฤดูกาลหน้าจบฤดูกาลหน้าครับซัมเมอร์ถัดไปเนี่ยก็เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่หนึ่งปีจังหวะเหมาะเหม็งแล้วนะครับคาดว่าจะได้ราคาค่าตัวที่ไม่แพงจนเกินไปนี่ก็จะเป็นสไตล์ของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับรอนักเตะที่ใกล้ๆหมดสัญญานะครับหรือไม่ก็หมดสัญญาไปเลยครับชื่อชั้นของทางด้านเรอัลมาดริดนี่ก็สามารถที่จะดึงดูดนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้อยู่แล้ว นอกเหนือจากทางด้านเรอัลมาดริดนะครับที่ต้องการจะจะได้ตัวฟลอเรนเวิร์สปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกหลายๆทีมก็ต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ด้วยแต่ว่าทางด้านคาราเฟสนะครับซึ่งก็ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารของเรอัลมาดริดนี่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยกับฝั่งของทางด้านฟลอเรนเวิร์สไปบ้างแล้วครับแสดงความสนใจออกหน้าออกตาเต็มที่แล้ว จบฤดูกาลหน้านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฝั่งของทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนนี่จะเสียทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็นักเตะตัวหลักๆพร้อมๆกันหรือเปล่าครับ เรื่องของสโมสร barcelona กับแมนยูเนี่ยมีมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยล่าสุดก็เป็นเรื่องของทางด้านแฟรงกี้เดอจองแมนยูนี่ยังไม่ล้มเลิกนะครับความต้องการที่อยากจะได้นักเตะมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์คนนี้ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะยังคงเป็นเอริกเทนฮากหรือเปล่านะครับหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นล่าสุดมีรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมครับที่จะยื่นบรูโน่เฟอร์นันเดสสลับตัวกันกับทางด้านแฟรงกี้เดอจองบรูโน่นี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของ barcelona ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีมท้องนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอโดยเอาทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสสลับกับแฟรงกี้เดอจองให้กับบ barcelona พิจารณาเดอจองนี่เป็นเป้าหมายของแมนยูมาอย่างยาวนานแน่ที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมก็เคยออกมายอมรับก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขานี่คือต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้มากๆครับ แต่ว่าอุปสรรคสำคัญนะครับในดีลนี้ก็คืออยู่ที่ตัวของแฟรงกี้เดอจองนั่นเองครับก่อนหน้านั้นฝั่งของ barcelona โอเคแล้วครับที่จะขายเดอจองให้กับแมนยูแต่ว่าเดอจองไม่ย้ายครับรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคือสโมสรนี่คงไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับแฟรงกี้เดอจองได้นะครับเพราะว่าเขายังคงมีสัญญาอยู่กับทีมขนาดแค่ขอเปลี่ยนแปลงสัญญานี่เดอจองยังเฉยๆเลยและไอ้เรื่องให้ย้ายออกจาก barcelona นี่แหมดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับสำหรับทางด้านแฟรงกี้เดอจองฝั่งของ barcelona นี่แหมช่วงนี้ก็อยากได้นักเตะแมนยูหลายคนเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านบรูโน่อย่างเงี้ยครับเจดอนซันโชรวมถึงเมสันกรีนวูดด้วย เรื่องราวของทางด้านเลวานบ้างนะครับเอเจนต์ของทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นี่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนะครับที่บอกว่าเลวานนี่จะย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยทางด้านซาฮาวีนะครับปีนี้ซาฮาวีนี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในโปแลนด์ครับบ้านเกิดเมืองนอนของทางด้านเลวานนี่แหละครับโดยย้ำนะครับว่า barcelona ไม่มีความต้องการที่จะขายเลวานในซัมเมอร์นี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระ โดยตัวของเลวานนี่ต้องการที่อยากจะลงเล่นอีกอย่างน้อยหนึ่งปีให้กับบ barcelona เขามีการเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นสี่ปีทำไมถึงบอกว่าอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยครับเพราะว่าในเงื่อนไขสัญญานะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี่มันมีเขียนเอาไว้ ถ้าหากทางด้านเลวานี่ไม่สามารถจะลงเล่นได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่ก็สามารถที่จะมีการฉีกสัญญาได้ครับอ่ะตรงนี้ครับก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขครับว่าเอองั้นทางด้านเลวานี่น่าที่จะอยู่กับบ barcelona ต่ออยู่แล้วแหละนะครับในฤดูกาลหน้าแล้วหลังจากนั้นครับขึ้นอยู่กับฝั่งของบาร์ซ่าครับว่าจะเอายังไงครับจะส่งเลวานเนี่ยลงเล่นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่าจะใช้วิธีการนะครับว่าเก็บเลวานเอาไว้อยู่อย่างนั้นแหละนะครับไม่ส่งเลวานลงเล่นนะครับแล้วสุดท้ายก็ปล่อยเลวานออกจากทีมไป แหมก็คล้ายๆกับเคสของกรีซมันนะครับตอนที่อยู่กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเลยแต่ตอนนั้นแอตมาดริดนี่เป็นฝ่ายบีบบ barcelona ครับ แต่ฤดูกาลหน้านี่ค่าเหนื่อยของเลวานจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านยูโรนะครับ โอ้โห ดูดิครับ นักเตะที่ อายุ สามสิบห้า ปีเนี่ย แต่ว่าจะได้รับค่าเหนื่อยฤดูกาลหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านยูโรครับ ไปเรื่องของศึกโคปาอเมริกาบ้างนะครับ แต่ก็มาไล่ๆกันกับ football ยูโรเลยครับ เปิดฉากเกมแรกนี่ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินา พบกันกับทางด้านทีมชาติแคนาดาครับ ตอนนี้ก็มีการประกาศรายชื่อขุนพลทีมต่างๆออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เต็งหนึ่งนี่ยังคงเป็นทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ แชมป์เก่า อัตราต่อรองที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้ดีอยู่ที่ เจ็ดต่อสี่ ครับบราซิลถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ มีปัญหานักเตะฟอร์มตกค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่ายังไงพวกเขาก็ยังคงเป็นเต็งสองครับ อัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์เนี่ยอยู่ที่ เก้าต่อสี่ ครับ เต็งสามครับ ทีมชาติอุรุกวัยนะอยู่ที่ ห้าต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทีมชาติโคลัมเบียครับ อยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง เท่ากันกับฝั่งของทางด้านสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านเม็กซิโก ส่วนเต็งหนึ่งนะครับ โอกาสที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดเป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็ต้องเป็นทางด้านลีโอเนลเมสซี่นี่แหละครับ ส่วนเต็งสองนี่ก็ให้เป็นคู่หูของเขานะครับในทีมชาติอาร์เจนตินาครับ นักเตะของอินเตอร์มิลานครับ เลาตาโรมาร์ติเนส แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับ นักเตะของเรอัลมาดริดครับ ทีมชาติบราซิล ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยก็คือทางด้านลุยส์ดิอาซครับ นักเตะทีมชาติโคลัมเบียครับของทางด้านลิเวอร์พูล รอบที่แล้วนะครับเป็นฝั่งของลีโอเนลเมสซี่ครับที่คว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุด ตอนนั้นก็ยิง สี่ ประตูนะครับเท่ากันกับทางด้านหลุยส์ดิอาซ ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมนนะครับไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาต้องการอยากจะได้ตัวคาวารัสคาเรีย นักเตะของนาโปลีครับ ถึงแม้ว่าฝั่งของคาวารัสคาวารัสคาเรียดีกับนาโปลีเตรียมที่จะมีการพูดคุยเรื่องของค่าเหนื่อยกันใหม่ ก็เรียกว่าน่าจะไม่มีปัญหา แต่ปารีสแซงต์แชร์แมนครับพวกเขาไม่ยอม เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่า แปดสิบ ล้านยูโรให้กับนาโปลีพิจารณา นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ฤดูกาลนี้นี่ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสาม เกม ทำไป สิบ ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ ตอนนี้นี่คือพวกเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าจะหาใครมาแทนที่ของทางด้าน mbappe mbappe ไม่อยู่นี่พวกเขาก็ประหยัดเงินไปได้ราวๆ สองร้อย กว่าล้านเลยนะครับ เรื่องของค่าเหนื่อยของ mbappe เรื่องของค่าลิขสิทธิ์อะไรทั้งทั้งหลายเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะมาซื้อนักเตะใหม่ๆได้ครับ ก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านคาวารัสคาเรีย บอกว่ามีการพูดคุยกับเอเจนต์ของทางด้านคาวารัสคาเรียไปแล้วด้วยนะครับ และตัวของเอเจนต์นี่ก็ไม่ปฏิเสธครับโอกาสที่ทางด้านคาวาร่าจะย้ายมาเล่นให้กับ psg เปเชกีก็คงจะต้องไปพูดคุยกับนาโปลีให้มันได้ก่อนละกันครับว่าจะสรุปค่าตัวกันอยู่ที่เท่าไหร่แหมแต่ว่าถ้าแปดสิบล้านนี่คิดว่านาโปลีน่าที่จะไม่ขายอะครับเดลอเรนเตสประธานสโมสรของนาโปลีนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเขี้ยวจริงๆแต่ตามนั้นข่าวนี้เขาก็เชื่อกันนะครับว่าคาวารัสคาเรียนีอยากที่จะย้ายมาเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเขาต้องการอยากจะเข้ามาแทนที่ของทางด้าน mbappe อีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการอยากจะได้ตัวก็คือลุยส์ ดิอาซได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดครับบอกว่ายังคงมีความสุขกับการเราเล่นให้กับลิเวอร์พูลและเขาก็เชื่อนะครับว่าจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมครับ Great Seasons เนี่ยรอคอยพวกเขาอยู่หลังจากหมดยุคของทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็จะเปลี่ยนมาเป็นทางด้านอาร์เน่สล็อตนะครับก็คาดว่าจะมีนักเตะหลายๆคนที่จะถูกปล่อยออกจากทีมไปหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของทางด้านหลุยส์ ดิอาซด้วยแต่เขาบอกนะครับว่าเขามีความสุขครับพร้อมครับที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้มีวันดีๆนี่รอคอยพวกเขาอยู่ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็คงจะหมดลุ้นแล้วครับกับการที่จะได้ตัวหลุยส์ ดิอาซไปแทนที่ของ mbappe ให้อยากจะรู้จริงๆครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วนี่ใครจะเข้ามาแทนที่ของ mbappe ครับที่ psg แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ